ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาเย็นเนาะ พอดีก็ตามที่เรานัดไว้กันนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นก็รอเจ้าพ่อก่อนเนาะ เจ้าพ่อกำลังอาบน้ำอยู่นะคะ ควาญรักกำลังพาเจ้าพ่อไปอาบน้ำ ระหว่างนี้เดี๋ยวต่ายจะพาพี่ๆ FC มาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้บ้านของเรานะคะ บ้านของควานนะคะ ตอนนี้รถแบ็คโฮก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือถมพื้นมาเสมอกันแล้วค่ะ ก็เหลือแค่ นี้นะคะ เคลียร์ดินฝั่งนี้เราก็จะปลูกหญ้าให้กับน้องขุนนะคะ นี่ค่ะ พี่อันจวดจวดพร้อมพร้อมสวัสดีค่ะ มาเมนแรกเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้รอเจ้าพ่ออาบน้ำรอก่อนนะคะ คุณควาญรักกำลัง ของเส้นไหว้เจ้าพ่อวันนี้ก็จะมีอ้อย1มัดนะคะ อ้อยอาจจะแห้งหน่อยแล้วก็ผลสับปะรดนะคะ นี่ค่ะ ของเส้นไหว้เจ้าพ่อนะคะ <laughs> พี่อันจวดจวดมาคนแรกเลย เดี๋ยวรอเจ้าพ่ออาบน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวรออาบน้ำก่อน เดี๋ยวจะพามาดูนี่นะคะ เราจะพาลูกชายมายืนจับลูกบอลกันอยู่ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าตรงนี้เราตั้งใจว่าจะทำเป็นบ้านให้น้องขุนนะคะ จะสร้างโรงช้างให้น้องขุนอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าคือเตรียมพื้นที่ไว้ก่อนก็น่าจะเป็นอาจจะปีหน้าโควิดหายอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาแม่ๆมาดูอีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นสระของขุนเงินเองค่ะ ที่บอกว่าเป็นสระขุนเงินก็คือเราขุดเสร็จแล้ว เราก็บอกว่าขอทำ slope ให้น้องขุนลงไปกินน้ำได้ เพราะว่าน้องขุนจะได้กินน้ำจากธรรมชาติ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทำเป็นขั้นบันไดลงไปนะคะ มองชัดไหม มองภาพชัดไหมคะ นี่นะคะ จะทำเป็นขั้นบันไดลงไปค่ะ ต่อไปน้องขุนก็สามารถมากินน้ำตรงนี้ได้แล้วนะคะ ทำเป็นขั้นบันได3ขั้นค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เป็นพักๆลงไปนะคะ นี่ค่ะ อันนี้น้ำจากธรรมชาติค่ะ น้ำฝนตกลงมาเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ต่อไปเดี๋ยวรถไถเขาก็จะได้มาไถนาตรงนี้ ไถแล้วก็จะได้หว่านข้าวนะคะ เจ้าพ่ออาบน้ำอยู่ละคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอเจ้าพ่ออาบน้ำก่อนนะคะ พี่เปิ้ลพาคุณลงไปเล่นมายังค่ะ น้องขุนยังไม่ได้เดินลงมาตรงนี้เลยค่ะ เขาเพิ่งทำเสร็จวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ พื้นที่ข้างหลังค่ะ พี่อันแต่ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะได้รัดคิวพรุ่งนี้เลยสาธุค่ะขอบพระคุณมากนะคะ อยากถูกรางวัลเหมือนกันใครอยากถูกหวยค่ะพรุ่งนี้จะได้มีเงินจ่ายค่าถมดิน สงสารช่างไอ้สงสารคนเจ้าของแมคโครเพราะว่ารถเขาเสียบ่อย เราก็ อยากหาเงินจ่ายค่าถมดินให้เขาให้เสร็จนะคะครั้งแรกตั้งใจว่าจะติดเดี๋ยวรอดูก่อน เพราะคิดว่า ถ้าไม่ถมก็ไม่เสร็จนะคะ จะถมไว้ครึ่งครึ่งกลางๆก็ไม่เสร็จเพราะว่า ยังไงล่ะก็คืออยากถมให้เต็มเลยก็บอกเขาเขาก็บอกว่าติดได้อยู่ ยังไม่ได้จ่ายค่าดินตรงนี้ค่ะ รถขนดินไปหมดแล้วค่ะ เหลือแต่รถแบ็คโฮจะเขี่ยดินเราจะปลูกหญ้าให้น้องขุนกัน ไปตามหาเจ้าพ่อกันก่อนนะคะพอดีพวกน้องๆเขาก็ ยัง เหลือยมากกันอยู่เนาะ เดี๋ยวอาจจะเสียงรบกวนหน่อยนะคะเดี๋ยวไปดูขุนก่อน ไหนเจ้าพ่อทำไมอาบน้ำนานจัง FC รอนานแล้ว เจ้าพ่อขุน รีบๆหน่อย FC รอแล้วอย่าลีลาเยอะ <laughs> คุณไม่ได้ลีลาเยอะค่ะแม่คุณดื่มน้ำอยู่
มาตัก
แม่
มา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 ตัก ขึ้นไป
วันนี้น้องขุนจะให้ตัวเด็ดใช่ไหม
แกมไปกินน้ำ
น้องแกไม่กินอาหารไปเดี๋ยวจะพาไปเหยียบที่เหยียบทางถมเสร็จแล้วปะ ต้องค่อยๆเดินเพราะว่า ทางไม่ค่อยดีเขา ทำไม้ปิดทางน้องขุนค่อยๆเดินไปค่ะ อย่าไปเตะน้องแต้ม มาเด้อกินข้าวต้มจืดแจ่วบองตาทานข้าวเย็นเหรอคะพี่ แจ่วบองของโปรดเลยค่ะ นะคะ ไปเด็กๆไปรออุปกรณ์ รีบขึ้นรีบขึ้น ไป เจ้าพ่ออาบน้ำพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปที่อุปกรณ์กันเลย ไปเหยียบที่น้องคุณหน่อยเร็ว นี่ คือไปอยู่ด่าคุณแน่ กินอ้อยก่อนนะคะ ตอนนี้มี FC เข้ามา8ท่านนะคะ สวัสดีพี่ FC ทั้ง8ท่านนะคะ ขอบพระคุณที่ให้กำลังใจ เดี๋ยวให้ลูกชายเขาเดินสำรวจก่อนนะคะ โอ้โห เดินไปไหน เดินไปไกลจัง เจ้าตรงนั้นเหรอควารัก อ้าว ผู้คือขนย้ายอุปกรณ์ค่ะ ย้ายค่ะ <laughs> ก็จะมีสับปะรดแล้วก็ลูกบอลนะคะ มาเอาตรงนี้แม่ ตรงนี้ที่ขุนเอง เอาที่สบายใจเลย9คนแล้ว8คนแล้ว FC ไปไหนหมดนอ
กินรอก่อนครับ20ท่าน20 30ท่านค่อยจับครับ
โห เหมือนจะมีคนเข้ามาดูเยอะขนาดนั้นเลยคะควาญรัก แค่10ท่านยังไม่ถึงเลย รอก่อนรอก่อนพี่เปิ้ลบอก โอ้ยดูยืน ทำไมยืนไอ้ทางขาแบบนั้น พื้นดินมันยุบเหรอน้องคุณ ดูค่ะ ดินมันยังไม่แน่น ดูขาน้องคุณดูสั้นไปเลย พี่เขาสอนละ พี่เปิ้ลจะเข้าสอนแล้ว เดี๋ยวรอก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่แม่บอกอย่านานนะควาญรัก FC มีธุระ
ลง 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 บอกแล้วว่าดินมันไม่เต็ม ปรับฝั่งนู้นครับ
ค่ะ
แค่ตบลงให้มันเสมอกัน มันไม่เจ็บ มานี่มา
ไปไหน
ไปไหนเลย
คุณจะไปไหนครับ
ไปไหนเลย ไปไหนคุณมานี่มา อย่าไปถอย
บนไว้หลายสำนักแล้วจะเลี้ยงขนมปี๊บสำนักไหนจะได้กินขนมปี๊บเนาะ <laughs>
มามา มา
สำนักเจ้าพ่อขุนนี้จะได้กินไหมเนาะดูเล่นดินแล้วค่ะ
มามามา มา มามา มา เอา เฮ้ยเอา
พี่กฎชนิพาสวัสดีค่ะ
ถอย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 
ถ้าเด็กชายขุนเงินให้ลาบเด็กๆคราวนี้แหละท่านขุนจะได้มีบ้านอยู่กับเขาเสียทีไม่ต้องตากฝนอีกต่อไปแล้วนะ <laughs> ขอบพระคุณมากนะคะ
ก็พื้นที่ตรงนี้ก็ถมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นะครับ ก็ ตรงนี้ก็เป็นการจัดสรรนะครับของควาญรักและครอบครัวนะครับว่าคิดว่านะครับ ภายภาคหน้านะครับผม เราจะได้สร้างบ้านให้ขุนเงินอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือ คิดไว้เนาะควานหญิงเนาะ
ใช่ค่ะ คือตั้งใจไว้
คือหัน เหมือนบ้านเรานะครับผม น่าจะ
ใช่ หันตามตะวัน
ถ้าเป็นจั่วก็ประมาณนี้นะครับหันไปทางทิศตะวันออกนะครับผมนะครับ
ค่ะ พอพูดเลยเดี๋ยวขุนจะกิน
ก็จัดสรรเตรียมไว้นะครับถมแล้วก็ให้แน่นเนาะ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูอีกทีเวลาเราจะทำถ้าไม่พอเราก็เอาดินมาใส่อีกนะครับ
อืมค่ะ
แต่ก็ พูดไว้นะครับผมพูดไว้แต่ ก็ยังไม่มีทุนหรอกเนาะคนหญิงเนาะ นะครับก็
ใช่ค่ะ
เผื่อนะครับยังไงก็ต้องได้ทำอยู่แล้วนะครับผมก็ เผื่อไว้นี่แหละครับผมเผื่อไว้ที่จะทำนะครับ ขโมยกินสับปะรดแล้วคร
ขุนัหิวแล้วครับ
บ
ให้ขุนทานเลยครับ
ก็อยู่ตรงนี้มันจะง่ายนะครับถ้าน้องขุนอยู่ตรงนี้เนาะควานหญิงเนาะ
ค่ะ
ถ้าเขาอยู่ตรงนี้บ้านเราก็อยู่ตรงนั้นนะครับ
อยู่ติดกันเลย
ครับมันใกล้
นอนมาพับหน้าต่างเปิดมาก็เห็นขุนเงินเลย
ครับ
หรือต่อไปคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะมาทำห้องติดกับบ้านน้องขุนเลย
ครับเผื่ออนาคตข้างหน้านะครับบางทีอาจจะเป็น โรงช้างแล้วที่มีต่อออกมาแล้วมีห้องด้วยนะครับผมเป็นห้องปูนก็
ห้อง
ดูนะครับรอดูนะครับอนาคต
แม่แดงแม่มาช้าไปแล้วใช่ไหมนี่มัวจะทำกับข้าวจ้ะยังค่ะยังไม่ได้เริ่มจับค่ะ พี่ทองจันทร์สวัสดีค่ะทันไหมน้อยยังทันค่ะ เพราะว่าเราก็รอแม่แม่ FC เข้ามาให้กำลังใจขุนด้วยค่ะ ต้องขออภัยท่านที่เข้ามาก่อนด้วยนะคะ อาจจะรอนานหน่อยเนาะ
ผมเงินสวัสดีครับ FC ก่อนครับสวยๆครับเร็วสวัสดีครับ
ก็ให้สวัสดีทำไมสายก้น
สวัสดีครับก่อนครับขาสวยๆครับเร็วครับเสียงดังๆครับ ครับสวยๆสูงเบอร์ครับ ครับเร็วเสียงดังๆครับนี่ครับสวยดู
ห่วงกิน
ครับดีๆดังๆครับ ครับ เออ
<laughs> พี่เปิ้ลอ้าวนักเรียนบอกไม่ต้องสอนแต่ได้เงินเต็มจำนวนที่โหเป็นความโชคดีมากเลยค่ะเดี๋ยวเขามาให้กำลังใจน้องขุน พี่อ่านรอไปกินไปค่ะหิวข้าวลืมทานข้าวเที่ยงอ๋อค่ะว่าอยู่ทำไมพี่อ่านทานข้าวเร็วจังเลย แม่แดงสวัสดีครับเจ้าชายสวัสดีค่ะคุณแม่ พี่บุญเหลือสวัสดีค่ะรอลุ้นอยู่เด้อขุนเงินเอาแม่นๆเด้อสาธุค่ะ
โอ้
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอย่าเล่นเยอะเนาะ เพราะว่าก็เป็นแนวทางขำขันกันนะคะ พ่อผมกินสับปะรดจะหมดถังแล้วพ่อ
ดูแล้วมัน ต่ำเนาะคนนี้ ผมไม่ได้เดินมาดูตอนที่เขาเกลี่ยนะครับทีแรก
ควานหญิงบอกแล้วไงให้มาดู
ตรงนี้ต่ำผมเดินมาดูอยู่แต่ไม่ได้มายืนตรงนี้ไง
ไม่เป็นไรค่ะถ้าเกิด เวลาจะทำจริงๆก็เอาดินเข้าเฉพาะตรงที่น้องขุนน่ะเพราะว่าจะได้สูงที่อื่นต่ำไม่เป็นไร พี่เปิ้ลบอกอยากลืมกินบ้างจังจะได้ไม่ต้องอ้วน <laughs>
คุณพ่อถูกลอตเตอรี่งวดนี้นะครับจัดเลยครับ
ก็ ไปไหนเจ้าพ่อบอกโอ้
ถอยถอยลูกถอย
สับปะรดหมดแล้วผมไปกินหญ้าได้ไหมพ่อดูเขาเดินค่ะดูเขาเดินค่อยๆเดินเขาบอกทำไมดินมันยุบลงไปพ่อขุนไม่หนักนะทำไมดินถึงยุบ
ถอยถอยถอย มาถอย ถอย
<laughs> เจ้าพ่อขุนไปแล้ว
ถอย
อ๋อเขาบอกว่าสำรวจก่อนพ่อขอเคาะดูหน่อยไหน ตรงนี้ใช่ไหมที่ขุนจะมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมไหนขุนขอเคาะหน่อย
ถอย ครับยุบยุบยุบ
ทำไมมันเป็นยุบยับยุบยับ
ยุบครับยินผมใหม่ยุบครับ ถอยถอยลูกถอยถอยอย่าลงไปเด้อ
พี่อันเล่นน้อยๆ50
ทางเด้อถอย มา
คูณ 50ถ้ามั่นใจ1,000 คูณบาท
มา มา
อ๋อเหรอคะ
มาแล้วมามา
สู้ๆเป็นกำลังใจให้ค่ะ RFC มา19 ท่านแล้วเดี๋ยวให้น้องเอิร์ธเก็บของก่อนไม่อยากมาดูลีลาดู
มา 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 มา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 
ทำ พี่ทองจันทร์งวดนี้เอาแม่นๆนะพี่ขุนจะคล้องมาลัยให้สวยๆขอบคุณค่ะ
มา มา
ทำอะไรคะจะคุกเข่าเป็นทหารเหรอคะ
มา มา
แม่ลูกชายทำอะไรคะเอ้า
มา มา
อ๋อคุณจะคุกเข่าไป
มา มามามา
เอา โอ้ ทำอะไร <laughs> พ่อคุณนอนตรงนี้ได้ไหมครับ ดึมเห็นไหม โอ้ ซื้อไม่ถูกแต่เลขนี่แหละทายเขาถูก มันเย็นสบายมากเลยนะพ่อดินตรงนี้อ่ะทำไมมันนิ่มจังเลยอ่ะ มันเย็นด้วยขุนชอบให้ขุนนอนตรงนี้ได้ไหมคะไม่ต้องผูกโซ่เดี๋ยวขุนนอนขุนไม่ไปไหนหรอก พี่อันตอนนี้ถ้าเทียบกับคำหมื่นหนูเท่าค่ะ <laughs> คำหมื่นค่ะพร้อมกว่าควันอ้วนนิดเดียว น้องขุนตัวไม่หนักหรอกคะแต่ดินมันไม่แน่น แม่แดงแม่ขอไม่เยอะแค่6 ล้านจะได้ทำบ้านให้ลูกชายได้เสียทีจ้าสาธุค่ะขอบพระคุณมากนะคะ พี่ซันซันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เดี๋ยวจะได้เวลาพาเด็กชายขุนไปจับแล้วแต่ว่าเด็กชายลีลาเยอะมากค่ะดู
มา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  มามา
จะไปไหมน้อได้เล่นดินแล้วจะไปจับบอลไหมน้อไม่ใช่จะนอนอีกหรือเปล่า เอา
เดี๋ยวให้เขาเล่นแล้วเรา เดี๋ยวเวลาเราปลูกหญ้าเราเอารถไถมาปรับสักหน่อยครับ
ค่ะให้เขาเล่นตามใจเขาเลยค่ะ แม่ก้อมได้เวลาจ้าเตรียมปากกาแล้วขอบคุณนะคะ <laughs> แม่เริ่มเข้ามาแล้วพี่แพรไหมสวัสดีค่ะท่านขุนนอนน่ารักมากสวัสดีค่ะพี่แพรไหมลูกชายลีลาเยอะกินอิ่มแล้วจะแอบไปกินหญ้านะคะ
มามามา มาครับ เอามา
อ้าวไหนล่ะเด็กๆเดี๋ยวมาเช็คอุปกรณ์หน่อยค่ะลูกบอลครบหรือเปล่าหรือว่ามีการล็อกเลข
ก่อน เอา เอา
พี่เปิ้ลลีลาแบบนี้ของแท้แน่นอนจำงวดนั้นได้ไหมตรงเป๊ะ <laughs> ต้องมาลุ้นกันค่ะสวัสดีทั้ง 20ท่านนะคะ
เอา ถอยมา
คันคือนอนกาวอ้าวจะไปไหนผมจะไปดูสระหน่อยพ่อ
ถอยมาถอย
พ่อบอกว่าขุดไว้ให้ผมไม่ใช่เหรอครับ
ถอยถอย
เดี๋ยวผมไปดูก่อน
มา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 เนี่ย ถอยมา
<laughs> คุณแม่ถามว่าอร่อยไหมครับเด็กๆขนมนังเอิร์ธ
อร่อยครับ
อร่อยครับ <laughs> ได้ทานทุกคนเลยค่ะป้า พี่ทองจันงวดนี้นอนมาเลยครับแม่โอ้โหนอนมาเลยใช่ไหมคะ
มามามา เอา
เช็คอุปกรณ์ทั้ง10ลูกค่ะ
มาเลยครับเดี๋ยวให้เขากินอ้อยรอครับ
พี่ซอยสวัสดีนะคะ
มันหญิงขยับมานี่อีก
อ้าวขยับมาใกล้ๆดินมันนุ่มครับ
เอามาเลขศูนย์มาก่อน
อ้าว ลูกแรกเริ่มจาก1ใช่ไหม1ไป9แล้วก็ไป0
หนึ่งหนึ่ง
เลข1ค่ะ1สีเหลืองค่ะ
หนึ่ง
เห็นแล้วค่ะลงเลยค่ะเลข2เอ้า
สอง
น้องเอิร์ธเรียงตามเลขค่ะเรียงตามเลข เลข2สีเหลืองค่ะ เลข3สีส้มค่ะอาศัยอุปกรณ์ค่ะ เลข4สีส้มค่ะ เลข5สีฟ้าค่ะ เลขไม่ใช่มันขีดข้างล่าง ไม่ใช่ความรักงงกับความรัก
มา
มันขีดล่างแล้วยังกลับหัวกลับหัวมันก็เป็นเลข 9 สิคะ
ไม่หก หก สีฟ้า
เลข6ค่ะ เลข6นี่สีฟ้าเลข6ขีดล่าง
สีฟ้าครับ
เลข7สีม่วงค่ะสีแม่ม่วงคำค่ะ
สีนำโชคนะครับ
สีนำโชค เลข8สีเขียวค่ะ เลข9สีม่วงค่ะเลขสุดท้าย เลข0อ้าวเขย่าค่ะเดี๋ยวเอากระดาษออกนะคะเอาปากกาออกมาด้วยมาเดี๋ยวควานหญิงถือเอง จะได้ไม่มีการล็อกเลขนะคะ พี่แพ้ไหมขุนขอนอนคิวก่อนได้ไหมคะพ่อเดี๋ยวขุน
มา
จะให้โชคเอง <laughs> ค่ะอ้าวสั้นสั้นสั้น พี่ทองตัน3ตัวตรงพันคูณพันก็พอจ้าสาธุค่ะ
มันหมานเด้อหล่ะเอ้ย Khunngein มันหมานนะจ๊ะจะได้บ้านนะลูก
แม่ก้อนว่าเอาน้ำส้มมาให้อาลาไหมเอามาเส้นเจ้าพ่อสักขวดให้เขาจับก่อนนะคะเดี๋ยวให้เขาจับเดี๋ยวให้น้องเอ๋ยไปเอาน้ำส้มมาให้เจ้าพ่อสักขวด
ครับ โอ้
โอ้ยเขย่าไงจนหล่นนะคะ ควานรักเขย่าเลข0หล่นออกไปแล้วนะคะ ท่านขุนจ๋างวดนี้แม่ขอแม่นๆนะคะลูกแม่เจ็บมาหลายงวดแล้ว
มาเร็ว คุณมาเร็วลูกเร็ว
น้องขุนให้แม่นๆนะคะอย่าลีลาเยอะ
คุณมา มาลูกมา มาเร็ว
พี่ซันซันบอกค่ะทำเหมือนออกฉลากใช่ค่ะแบบ
มา
ให้เช็คค่ะเช็คได้เช็คอุปกรณ์ได้
มา มาเร็ว
พี่อันบอกขุนหันมาก่อน
มา มาเร็ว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 
คุณแม่ค่ะแม่ก็มาเร็วๆอ้าวต่อไปนะคะการจับของเราจะจับทั้งหมด5ครั้งนะคะ
มามา มา มา
นี่ค่ะ มี3ตัวตรงก่อน
มา
แล้วก็2ตัวนะคะ อ้าวเริ่ม3ตัวตำแหน่งแรกค่ะเจ้าพ่อจับขึ้นมาเลย
อ้าว เจ็บ เจ็บ
ไม่ใช่ให้เก็บสับปะรดค่ะลูกเอาวางต่ำๆด้วย
เจ็บเจ็บ เจ็บ
อ้าวเลขอะไรเนาะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เลขอะไรเนาะเลขอะไรเนาะเฮ้ย
ลงลงลง
สีเหลืองค่ะ
ไปเดิน
เลข 2ค่ะ เลข2เดี๋ยวเอาไปใส่ไม่ใช่ใส่นี่ตะกร้าเหมือนเดิมค่ะ ใครจะมาเขียนให้นี่ น้องเอ๋ยเขียนเลข2ข้างหน้าค่ะ เห็นตรงนั้น
เขย่าก่อนครับเขย่าก่อนคร
เขย่าก่อนเขย่าก่อนเจ้าพ่อ
ั บ เอาลูกอ่ะ
ชอบโชว์ขาเอ้ย
เจ็บลูก
ปิดฝา
เจ็บ
นี่ที่ของคุณอ่ะ ต่อไป
จับเอา เจ็บ เจ็บ
นี่นะคะ
ขอกินก่อนครับ
ขอกินก่อน
เจ็บ
ที่ขุนครับขุนทำอะไรก็ได้ขุนจะอึขุนจะทำอะไรก็ได้ครับที่ขุนเอง
ไม่
ตำแหน่งที่2นะคะสีม่วงเลขอะไร
9ครับ
9ครับ
เลข9ค่ะ เดี๋ยวเอาไปใส่ตะกร้าเดี๋ยวให้น้องเอ๋ยมาเขียนให้นะคะมาเขียนตำแหน่งที่2นะคะ ที่แพรไหมค่ะที่5ออกแล้ว ต่อไป ตำแหน่งที่3นะคะของเลข3นะคะ 29อันแล้วขุน
มา มา
<laughs> จุดพลุรอเลย
มา
มาเย่ 29แม่มาแล้ว
เจ็บ เจ็บ
ตำแหน่งที่3นะคะสีฟ้าค่ะ เลขอะไร
6ครับ
เลข6ค่ะ ใส่เหมือนเดิมค่ะนี่นะคะตำแหน่งที่3คือเลข6เดี๋ยวให้น้องเอิร์ธเป็นคนเขียนให้นะคะ ต่อไปก็จะเป็น2ตัวนะคะ
มาแล้วมา มาเร็วเจ็บเร็ว มา
นี่ค่ะ งวดที่ 1 3ตัวนะคะแม่นละจัดไปแล้ว3ใบ92อ้าวพร้อม2ตัวเลยน้องขุนเก็บค่ะ2662เลขรถพ่วงไงที่ขุนเล่นอ้าว
มา เจ็บ
เลข2ตัวเลขอะไรคะ
7ครับ
เลข7ค่ะสีม่วงเลข7ค่ะ เตรียมเนียบนะคะต่อไปจะเป็นตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายค่ะคุณจะให้อะไรเนาะถือไปเลยนะ นี่ค่ะ
มา
อ้าว7 มาแล้ว
มา มา
คุณพร้อมครับ
มา
เดี๋ยวจับเสร็จเดี๋ยวให้น้องเอ๋ยไปเอาน้ำส้มมาให้ของคุณแม่
เจ็บ
อ้าว
เจ็บ
เก็บโอ้ยไม่ต้องเก็บดินมาให้คุณแม่ สีเหลืองค่ะสีเหลืองสีเหลืองเลขอะไร
1ครับ
เลข1นะคะ เขียนเลยค่ะ
เอานี่
เรียบร้อยแล้วค่ะเจ้าพ่ออ้าว น้องเอ๋ยไปเอาน้ำส้ม เอาปาก นี่ค่ะ ของน้องขุนค่ะ
เอา
งวดของเจ้าพ่อมีทุบมีทุบ
เอา
พี่สันสัน29671พี่อัน71แม่คุณแม่ขาว71พี่เปิ้ลเลขสวยมากค่ะพี่อัน29671ค่ะจุดพลุรอเลยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเป็นแค่แนวทางนะคะแม่แม่ พี่แพรไหมสวยจังลูก ช่วยดูอีกรอบนะคะ
มา
นี่ค่ะ
อะไรมา
ขอบคุณครับเจ้าพ่อ เจ้าพ่ออยากเล่นดินแล้วค่ะ
มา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 
พี่แพรไหมให้มา299669927117 เดี๋ยวทานน้ำส้มแล้วก็จะได้ไป พักผ่อนนะคะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เขาทำอะไร
เหยียบลงไป
พี่แพรไหมแม่จะซื้อหมดเลย ลุ้นๆนะคะ <laughs> พี่ทองจันทร์ขอบคุณครับพี่ขุน
มามา
จะเอาไปแทงหวยเราก่อนนะสาธุค่ะ
มามามานี่
พี่บุญเหลืออาจารย์ขุนเลขสวยขอบคุณค่ะ
มามามา
พี่เปิ้ลบอก62ด้วยนะ
เร็ว กินบ่นี่
มากินน้ำส้มของคุณแม่ขาวเร็ว
จะเป็นน้ำแข็งเนาะบ้านนี้
เป็นน้ำแข็งเหรอคะ
ครับ
แล้วน้องขุนจะทานได้ยังไง
เป็นน้ำแข็งเลยครับ
พี่แพรไหมเลขแม่ทั้งนั้นค่ะเลขรถแม่เองขุนเงิน
ไปแล้วนะครับผม
ให้เลยค่ะกินน้ำส้มค่ะ
ไม่ใช่
โอ้ โอ้ชื่นใจจังเลย
หมดแล้วครับ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยค่ะพี่ซันซันบอก29บวก6เท่ากับ35เลขดังค่ะ ลุ้นนะคะ พี่เปิ้ลของมากเลยค่ะไปกลับหลัก
กลับหลักแล้ว ครับ
เดินทางกลับหลัก
มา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 
เดี๋ยวโอกาสดีถูกหวยน้องขุนก็จะได้มาอยู่ตรงนี้ล่ะค่ะวันนี้ต้องไปอยู่ที่หลักเดิมก่อน คุณแม่น้องหนึ่งอาลาได้กินอะไรบ้างได้กินกล้วยอบไหมได้กินข้าวโพดค่ะแล้วก็ กินน้ำส้มนี่แหละค่ะที่เหลือเด็กๆทานค่ะ อาลาคุณได้กินข้าวโพดกรอบค่ะที่พี่เติ้ลให้ค่ะ พี่แพรไหมบอกรอดูที่วังทะลุค่ะ เดี๋ยวส่งลูกชายกลับ ที่หลักนะคะ ก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันดีๆ วันเฮงๆของแม่ๆทุกคนนะคะ ก็ ใช้เป็นแนวทางนะคะ ก็อย่าเล่นเยอะเป็นห่วงค่ะ เดี๋ยวถูกหวยจะส่งให้ใหม่จ้าสาธุค่ะ ขอบคุณเจ้าพ่อค่ะ แม่ก้อมนี่นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ